สวัสดีครับผมเกตตี้ฟรีสไตล์วันนี้เราจะมาดูซุ้มถ่ายรูปของคณะศึกษาศาสตร์นะครับ
ซุ้มถ่ายรูปรับปริญญานะครับ นี่นะครับ คณะศึกษาศาสตร์นะครับ
ของมอรามนะครับ
ของ Graduation ขอแสดงความยินดีนะครับ
เป็นรุ่นที่ สี่สิบเจ็ด นะครับ
บัณฑิตรุ่นที่ สี่สิบเจ็ด ครับ คราวนี้ไปดูที่ประตูหน้าคณะครับ ที่ทำการคณะศึกษาศาสตร์นะครับ คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหงครับ ขอแสดงความยินดี พิธีพระราชทานปริญญาบัตร ปีการศึกษา สองห้าหกสาม ถึง สองห้าหกสี่ ต่อบัณฑิต มหาบัณฑิต ดุษฎีบัณฑิต รุ่น สี่สิบเจ็ด นะครับ โอเคนะครับ เกตตี้โบราณผู้ชมได้เลยครับ
ขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บาย
โอเคนะครับ ลาไปแล้วลาไปก่อนครับท่านผู้ชมครับ ฝากกดติดตามเกตตี้ ฟรีสไตล์ด้วยนะครับ